สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องสตีลนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาน้องสตีลนะครับมาฉลอง 40,000 sub นะครับผมของช่อง Steel Play Channel นะครับผมที่ตอนนี้มียอด sub สูงถึง 40,000 sub แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาน้องสตีลมาช้อปปิ้งนะครับผมตามใจของน้องสตีลเลยนะครับมาดูกันนะครับผมว่าจะได้ของอะไรบ้างนะครับวันนี้พา เจ้าของช่อง YouTube Steel Play Channel นะครับผม มาซื้อขนม ซื้อเสบียงของเขานะครับระหว่างช่วงกักตัว ใส่ไว้ใส่ไว้โอเค ช่วงนี้ครับกักตัวครับจะกินเยอะนิดนึงครับผมก็เลยพาน้องสตีลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของช่อง YouTube ของเรานั่นเอง ได้มาช้อปปิ้ง ตุนเสบียงไว้ที่บ้านเยอะๆลูกอมอีกเอาไหนอีกแล้ว ให้ซื้อเลยให้ซื้อเลยวันนี้เรามาซื้อของนะครับไว้ที่บ้านนะครับผม เดือนละครั้งนะครับ ก็เลยพาน้องสตีลมาช้อปปิ้งด้วยเลยนะครับผม ใส่ไว้ ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับนี่เราใส่แมสกันทุกคนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับที่ห้างโลตัสเนี่ย
จานเดียว
เขามีบริการถุงมือพลาสติกฟรีด้วยโอ้โห
อันนั้นยังไม่ช่วยเราเลย
เยอะมากเลยเหรออ้าว
มันเยอะ
ไป โอ้นี่เสบียงเยอะเลย
ดีเยอะมาก
โอเคโอ้โห
แล้วคนแข็งนั่น
เผลอแป๊บเดียวเต็มคันเลยอ่ะเข็นนี่นะครับ
ไปทางเนี่ย
ที่โลตัสตอนนี้เขาจะมีถุงพลาสติกแบบนี้ให้นะครับผม
เฮ้ยไม่เอาถุงมาด้วยเหรอเนี่ย
เอาไว้สำหรับจับรถเข็นนะครับ
เราถุงใหญ่มาแล้ว
บริการฟรี ดูดิโอ้โหขนมเพียบเลยอ่ะ ละลานตาอย่างมากๆขนมเพียบเลยเนี่ย
ขนมเต็มเลย
พ่อก็อยากกินกันนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อหยิบบ้างนะเตล
ได้หยิบให้ให้สิ
มีความอยากกินขนมบ้างครับผม เอารถมา อ้าวนี่
เอาดิหนูจับข้างๆกัน
เอาเลยเอามาเลยเอามาเลย นี่เป็นแพ็คๆกักตัวจะกินเยอะหน่อย นะ เอาอีกไหมล่ะ นี่เยอะเลยเนี่ยโซนนี้เป็นโซนแบบ แพ็คถุงนะครับ อ่ะไป
เขาตีจะจับ
โอ้ไม่ให้จับด้วย โอ้ดิ
เขา รับมือตีอย่างหนึ่งยังไม่ได้ใส่
โอเค เขาจะขอเข็นเองนะครับนี่เขาบอกว่าใส่ถุงมือแล้วเรียบร้อยเข็นได้นี่ แป๊บเดียวเต็มคันแล้วเอาอะไรอีกไหมเนี่ย
เอาอีกสิ
เดี๋ยวไปแย่งกันกินที่บ้านอีก
จะกินด้วยตัวเองแหละ
เอา ไป ขอย่างเนี่ยเดี๋ยวกลับไม่ได้เยอะมากเลยนะ
ยัง
ขอย่าง ไม่พออีกเหรอ
เราจะซื้อเต็มบ้านเลย
ไอติมอีกอ๋อซื้อให้เต็มบ้านเลย โอ้ยำยำช้างน้อย เอามาแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง
เอาแพ็คเดียวพอ
แพ็คหนึ่ง เนี่ยกินให้หมดก่อนเถอะแพ็คหนึ่งอ่ะ ไป หมูน่ากินมากเลยเซล
ใช่ ไม่ถึง99 บาท
99 บาท 99 บาทเองอะถูกมากๆเลยติว ซื้อไปทำกับข้าวติวนะ
ค่ะ ติวของอะไรที่
ผมตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการซื้อของเรียบร้อยแล้ว ดูของหน้ารถเรา เต็มเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะโดนกี่บาทนะครับ ช่วงกักตัวซื้อของเพียบเลย นี่เจ้าของช่องมาเองวันนี้ โดนไป 2,685 บาท นี่ 2,600 ครับสเตล เนี่ยเตล 2,600 รถคันนี้โอเคไหม ไปกลับบ้านดีกว่า
แล้วเราขอพอดีทำเองว่าแต่มีมือเดียว
ได้ไปกลับบ้านแล้วครับผม ดูดิยังซนอยู่เลย ไป นี่ครับพาเจ้าของช่องมาฉลอง 40,000 ซับครับ นู่นครับ เข้าไปวิ่งเล่นในร้านของเล่นแล้ว นี่ เจ้าของช่องนี่ครับช้อปปิ้งมาเพียบเลยครับช่วงกักตัวครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง Steel Play Channel นะครับผม ช่อง Steel Review นะครับ ช่องเจ้าน้องมะขามหมาขี้ดื้อนะครับผมแล้วก็ช่อง tee jirapong นะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีช่องเกมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจทุกๆการสนับสนุนนะครับที่ทำให้เรานะครับผมได้มีพลังใจพลังกายในการที่จะทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับไปเจอคลิปหน้านะครับผม นี่ครับเจ้าของช่อง
ค่ะ
เจ้าของช่องมาแล้ว อะไรอ่ะ ได้ของเล่นแล้ว โอ้โหได้ของหลายอย่างเลยวันนี้ได้ของเล่นอีกไป
เลอะ กลับมา